สวัสดีครับผมลุงตาทิพย์ครับ
เออหวัดดีหวัดดี
คือนางสำบายแท้แล้วแล้วว่าให้หน้า
โอ้ ว่า
สาโท
หัวก็เลี้ยวจึงว่ามาเหยียดเอวอยู่นี่แหละว่าสิเศร้ามือนี่แหละ เมื่อไทยละให้หน้าดำแล้วเศร้า
มื้อนี้บ่มื้อสิดีซ้ำ
ซ้ำแล้ว
ซ้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
ซ้ำแล้วเรียบร้อยแล้ว
โอ
อื้มบริซีเรียสแล้ว
บ่ได้ซีเรียสแล้ว
อืม
<laughs> ซ้ำนี่หมายถึงว่าแล้วเสร็จนะครับ
เออ
อ่า
แล้วเสร็จ
แล้วเสร็จนะครับ
บริบูรณ์บ่มีหม่องดำหม่องเฮ็ดอีกแล้ว เก็บหมดแล้วหม่องใดก็ได้
กล้าอยู่หน้าผมเหลือหลายหลายที่คือบอกเอามาดำอีกเนี่ย
โอ้จะสิไปดำใส่กันบ่ไปไทยน้ำแกงดำมันบ่มีหน้าหมดหน้าแล้ว หน้าสามสิบก็ไร่ก็เฮ็ดหมดแล้ว
เออ บู๊ยสามสิบกว่าไรเลยบ่เฮ็ดมื้อปีนี้
สามสิบสองหมดเจียงเจียง
ป๊าดโธ่ทั้งทั้งดำทั้งหย่อนบ่ครับ
อืม
โอ้
ได้เข้าดอกหาสอบนี่ปีแรง
ฮะ
นึกแต่หัวจิตแตก
ปีแรกๆได้เข้าหาสอบหน้าสามสิบไรนะ
โอ้ยบ่อยากเว้า ไล่ละ ไล่ละสอบก็เก็บบ่ได้
ครับโอ้แต่ว่าปีนี้ส่งสิสิคือเติบอยู่ที่ผมมาครับ
อืม
แม่นบ่
ปีนี้สิไข่อยู่
ปีนี้สิไข่อยู่ดอก
เพราะว่าฝนมันสิบ่ถิ่มง่าย
ครับ
แต่กันเฮ็ดคนก็สิไปเฮ็ดแปดหลัง
ดีเกินไปครับบ่ดีที่เห็นบ่ตกเป็นอาทิตย์ผมอัดคันแท้หัวตะไม้จังว่านั่งเศร้าหาบๆอยู่นี่
อืม นั่นนะ <coughs> มันบ่เป็นหยังดอก
โอ้ยเมื่อยคัก
แต่ว่า
สากเฮ็ดเวียกก็ได้
แต่ว่าให้มันหยอดมากสิแหละมันอิ่มแต่ว่าน้ำแห้งนี่ปีแต่เบิ่งเด้อ
ครับ
มีปัญหาน้ำแกง
อืม
มันสิเรียนมาคืนเดียวรวดนะอย่างนี้
ครับ ขึ้นเดียวนำนักแห้งๆกันบ่นำแห้งๆน้ำแกงลวดทงลวด
อืมเออ นั่นละป่ามันบ่ทันไข่
อืม
ป่าบ่ทันไข่แล้วก็บ่ทันเกี่ยวกัน สังเกตป่ามองถือนี่ตายหมด สิบ่ยัง ถ้าน้ำสิหมดป่ามองเขาถือมันสิบ่ตาย
ครับ
อืมเป็นกัน
เอาเอาโอ้ดีเจอนั่นมีดอกแล้วเวียกแล้วงานก็ได้บัดนี้สิได้มีเวลามากหาตัวเลขแนวทางมันนั่งเอาเลขให้เห็นตัว
อืม
บ่ต้องว่างวดวางหันเนาะ เลขวิ่งเม็ดเดียวเข้าอีกแล้ว
อืม
นะครับ หลุดแค่งวดเดียวตั้งแต่ลงแนวทางของลุงมานี่ หลุดงวดเดียวเท่านั้นเลขวิ่งนี่ เรียกว่าแข่งครับแข่งว่า เอฟ ซี เพิ่นตามมาหลายอยู่ที่เพิ่นอยากได้เลขวิ่ง
อืม
งวดที่ผ่านมา
ถ้าได้เรียกวิ่งมันก็บ่มีปัญหาหรอก
ครับ
เพราะวิ่งมันแม้นเราวิ่งยังไงมันก็ถืออยู่แล้ว
เลขตัวเดียววิ่งง่ายครับวิ่งบนวิ่งล่างไปโหลดบ่เสีย
อืม นั่นนะ
นะครับนี่งวด สามสิบเอ็ดกรกฎาคมนะครับลุงตาทิพย์เห็นเลขสองคู่สามสามกับแปดหกแล้วก็เลขวิ่งเพิ่นให้เม็ดเดียววิ่งสาม
อืม
นี่ครับ ดี เอ็น เอ เก่านะครับแนวทางลุงตาทิพย์ที่เด็ดเด็ดเลยคือเลขวิ่งเม็ดเดียว นะครับบ้านนี้งวดนี้เป็นยังไงบ้านนี้เริ่มเข้ามาเนี่ยไปเลยครับ
วันนี้มันเข้ามาแล้วสองเทียแล้ว
มื้อนี้วันที่สิบ
ก็คือจบเลย
สิบเอ็ดมื้อนี้วันที่สิบเอ็ดเข้ามาสองรอบแล้ว
เมื่อนั้นมันเข้ามาเมื่อใดวะ โอ้บ่แม่น ไถหน้าแล้วเลยมานั่งอยู่ห่มไม้
ครับ
หน้ากูคือเป็นจังซี่ว่าซั่น ก็เลยหลับตาเบิ่งมันก็เข้าพอดี
อืม
ว่ามันเข้าแล้วมันสิเศร้าที่มาทีเดียวว่าซั่นก็เลยขึ้นมา มาเปียนี่ละมานอนอยู่เปียนี่ ก็มาเป็นคือเก่าหั่นมาก็เลยหลับเบิ่งก็มาตัวเก่าหั่น
ครับ
คือมันมาตัวเก่าหั่น เลขมันมาทีเดียว แล้วก็บัดมามาอีกทีสองเดี๋ยวนี้คือมิดจัดเลย
มีจัดเลย
อืมหาจังก็บ่เห็น คือมั่นใจที่สุดแต่มันมาจั่งซั่น
เอา
มันสิบ่ซ้ำมันสิบ่มีตัวอื่นมาแซงแล้วมันก็สิบ่เฮ็ดภาพหลอกเฮา
โอ้แสดงว่าเท่าเท่าที่มันมาสองรอบนี่คือมั่นใจได้แล้ว
เออเพราะว่ามันมันสิบ่มีตัวอื่นมาหลอกเฮาอีก
ครับ
คู่เที่ยเฮายังลังเลเด้
ครับ
ตะกี้เขายังลังเลว่าถ้าเฮาได้แล้วนี่ ตัวอื่นมันสิเลี้ยงเข้ามาตัวนั้นมาจังซั่นตัวนี้ไปจังซี่เฮาเลยจับจุดบ่ถูก
ครับโอ้ยอย่าอย่าว่าจับบ่ถือของงวดวันนึงกับสามเม็ดเดียววงแดงจึงคืน
บ่บ่วื่นงวดที่แล้วมา
งวดงวดหมายถึงงวดที่มันหลุดนั่นบ่
งวดที่ย่ำมันหลุดมานั่นล่ะนั่นล่ะคือมัน
อ๋อแต่ว่ามันก็เพิ่งหลุดงวดเดียวทั้งนี้ครับ
เออมันมันเฮ็ดให้เฮาปวนปานหลายอย่างหลายแนว
ปั่นป่วน
อืม ในสมอง
ครับ
แต่ว่าเฮาจับจุดเลขที่เฮาโจทย์เฮาได้แล้ว เฮาสิลืมไปจังซี่
ครับ
ผลสุดท้าย การที่ยิงสองตัวจังซี่เฮาก็ได้วิ่ง เพราะว่ามันไปบ่ได้มันหลายตัวที่มันมาขวน
ครับ ครับ
นะ
เอาแล้วบัดนี้ตัวใดเข้ามาก่อนหมู่มาลักษณะใดครับงวดนี้
งวดนี้เข้ามา หนึ่งศูนย์
หนึ่งศูนย์
อืมคือบ่ไปใช้บ่ต้องถาม อืม
วุ้ยเลขสิบ
สีร้อนร้อนร้อนมาปีละเที่ย บ่ต้องถามตัวนี้
มาหนึ่งกับศูนย์นี่มาเฮี้ยงกันลองซองเลยบ่ครับ
มาพร้อมกันหมดทั้งสองเที่ยมานำกันโลด แล้วก็มาเฮ็ดให้เห็นแล้วก็ไปโลด สองเที่ยก็เฮ็ดคือเก่า สิบ่มีตัวอื่นขึ้นมาแซง สิบ่มีอันนั้นอันนี้แม้นเฮารับไป เฮานึกว่าเอาตัวนั้นขึ้นมาด้วยตัวนี้ขึ้นมามันสิบ่มีเลย
บ่มีมาเลยเอาเอาเดี๋ยวนะครับแสดงว่าหมายถึงว่ามาสองรอบนี่คือเลขตัวเดียวมาสองรอบเลยบ่
อืม โตเดียวมาสองรอบ
ปาดโทษ
อืม
คือเป็นตะมันใจแท้เนาะบาดนี้แต่ว่าเลขคือ ขี้เรแท้เนาะบาดนี้เลขขี้เรตัวนี้
อืม นี่นะคนที่ได้อายก็เป็นแบบนี้แหละ
<laughs> เลขสิบขึ้นมาโคโลเลย
อ่าอย่าเผลอ
มันมายังอยู่โดนบ่ครับลูก
มันก็มาให้เฮาเบิ่งคักๆแล้วมันก็ไป
เห็นชัดเจนแล้วมันก็ไป
อืม ยามใดมันขึ้นมามันก็ให้เบิ่งแล้วมันก็ไป ถ้าเรียกฝัน คือฝันได้นั่น ก็ลองเบิ่ง
ครับ
หามันมามันเลขสิบสี่
โอ้มีเลขฝันนำ
เออนี่เรียกฝัน
อื
ฝันมือขึ้นก่อนนี่บ่เออฝันมือขึ้นก่อน
ม
ฝันว่าแม่ยิ่งมาแก้สินใจ
ครับ
มาแก้สินแล้วก็มานั่งย่องย่อเบิ่ง มานั่งย่องย่อ ก็เห็นหมดละอีหยังก็ได้
ครับ
ก็บ่มีหยังดอก
ก็เลยตีสิบสี่
มันมีเท่านั้น
อ๋อ
อืม สิเป็นไปแนวอื่นบ่ได้
ครับตีหนึ่งสี่ว่าตี
อืม
เอาเลขนิมิตนี่ได้หนึ่งศูนย์
ได้ศูนย์หนึ่งหนึ่งศูนย์
ศูนย์หนึ่งหรือหนึ่งศูนย์ครับ
หนึ่งศูนย์ เอาที่วิ่งก็วิ่งตัวเดียวโคโลดบ่ไปไส
หนึ่งศูนย์เลขฝันนี่หนึ่งสี่
อืม เพราะว่าเลขตัวนี้มันจะขึ้นมาให้เรื่อยอยู่เจ้าของก็ถ้าซื้อเลขก็ถือเลข
ครับ
เอาคนเลขตัวนี้มันจะมาให้ปีละเทีย
อันวิ่งเม็ดเดียวนี่ลุงว่าให้วิ่งตัวไหนก่อนว่างั้น
ถ้าวิ่งเม็ดเดียวเนี่ยคือวิ่งหนึ่งเลย ไม่ต้องไปวิ่งตัวอื่น ซุ่มอื่นบ่มีเนาะ คือหนึ่งเนี่ยมันมาในเกียรติมันแล้ว มันขึ้นในหลักแล้ว เราก็แห้งพร้อม
หนึ่งนี่มันบ่ครับ
อ่า
แห้งมาเลยมันบ่มาหลอดนี่
เออ บ่ต้องวิ่งตัวใดหรอก ก็วิ่งตัวนั้นแหละ
โอ้งวดนี้นี่ฟังเว้าแล้ว ถือว่าแบบมั่นใจมากๆ
อืม ถ้าบ่มี เอฟ ซี เข้ามาว่าสิซื้อเอาเอง
ครับ
ในใจเจ้าของ
หนึ่งศูนย์นี่บ่ครับ
อืม เพราะว่ามันมันเลขประจำปีเจ้าของเนี่ย
ครับ
คู่เทีย ที่ได้ฝันได้นะก็คือก้อนมันแม่นี่แหละ
ครับ ครับ
เดี๋ยวนี้เขาเศร้าบีบเลขใส่บ้านแม่แล้ว
เศร้าบีบใส่ว่าแม่ติ
อ่าเขาเศร้าบีบเลขใส่บ้านแม่แล้ว
ครับ
ที่ไปออกทิพสองทิ้งหาเอียงเอียงมัน นั่นดอก
มา โอ้เลขหนึ่งศูนย์นี่มาแบบ แปลกแหวกแนวมากเลยนะครับ
เนี่ยเราก็มาแบบบ่เฮาจักซ้ำ
ครับ
มาแบบบ่ได้ตั้งตัว มันสิขึ้นของมันโคโลขึ้นมาเลย
ครับ
ตัวอื่นสิบ่แทรกแซง
บ่มีตัวใดมาแทรกแซงเลยมีเลขหนึ่งศูนย์ขึ้นมา
อืม ขึ้นมาแล้วก็ตัวอื่นก็บ่มากวนอีก
ครับ อันนั้นคือรอบแรกขึ้นมาเห็นเลขหนึ่งศูนย์บาทนี้มือรุ่นต่อมาจากนั้นขึ้นมาอีกกะหนึ่งศูนย์คือเก่า
อืม อืม
บ่มีตัวอื่นมากวนอีกเลย
บ่มีตัวอื่นมากวน คือสิบสี่น่ะมันเรียกเจ้าของฟันซื่อ
ครับ เลขฝันจะซื้อเลขสิบสี่
ๆเนี่ย
นะครับ
ก็มีสิทธิ์รุ่นได้คือกัน
ครับ
นี่แหละมันได้มันก็ได้ซ้ำนี่แหละมันบ่ได้หลายตัวบ่ได้หลายหาง
ครับ
เขาให้เขาเขาก็ให้จังซี่ละ
ครับ
ที่จริงก็เฮ็ดเป็นแนวทางก็ซื้อลองเบิ่ง
ครับ
ผู้มักสองตัวผู้มักวิ่งก็วิ่งตัวนั้นละ
ครับ วิ่งก็วิ่งนึงนี่แหละเนาะ
เออวิ่งก็วิ่งหนึ่งวิ่งบนวิ่งล่างก็แล้วแต่ที่วิ่ง
ครับ พิจารณาเอา
เออ
นะครับแล้วเลขสองตัวที่ให้ไว้นี่ก็สิบนสิล่างก็ให้พิจารณาเอาเนาะลุงเนาะ
เออเท่านั้นนะ
ครับ เลขหนึ่งศูนย์ว่าแต่ว่าผมจุดธูปเมื่อนั้นไปเรียนบ้านน้องก็จอมไปเยี่ยม ไปจุดธูปสองหนึ่งศูนย์จุดได้ จุดธูปได้เลขสองหนึ่งศูนย์ จังว่าผมเลยออกมาซื้อเหล้าล่องเบิงบ่ออก มันสิออกเลขไงนี่บ่
กะมันกะเว้าบ่ได้ดอกเป็นหยังคือเว้าบ่ได้ ถ้าเฮาเผลอมันก็หักลำเฮา
ครับ
แต่ที่จริงก็อย่าบ่อยากให้เผลอปานใดดอกเลขงวดนี้นะ
ครับ
ก็อยากให้ซื้อสองตัวไว้อยู่
หนึ่งศูนย์นี่บ่ครับ
อ่า มันมันสิเสียใจตามภายหลังนะครับมันออกมา
ครับ
แต่ว่าประเภทเรียกวิ่งก็วิ่งนึงนั่นละ
ครับ
ก็ย่ายว่าเท่าใดเถอะ
<laughs>
อืม
เอา ถือว่า ชัดเจนมากๆเด็ดเด็ดเลยเลขวิ่งเม็ดเดียวงวดนี้ให้ว่ามั่นใจมากบ่มีเลขอื่นมากวนเลย
อืม อืม
ที่เห็ดปรากฏที่ปรากฏเห็นขึ้นมาในตา
แล้วก็สองเที่ยเท่านั้นบ่มีจักเที่ย
ครับบ่มาอีกเลยหลังจากมาสองรอบแล้ว
อืม ขอจังได๋ก็บ่ให้
ให้ว่า มามือแรก
อืม
แล้ว มือสองมากให้ถือว่าเป็นการมาย่ำมาเน้นมาย่ำ
เออมันยังดีเด้ที่มาให้เฮาอยู่
ครับ
ทั้งๆที่เฮาเฮ็ดงานมีเมียนี่
ครับ
ยังหาช่องทางเขามาให้เฮาได้อยู่
อืม
เมื่อเวลาเฮาพักผ่อน
ครับ
นั่นล่ะ เข้าไปเข้าห่มซินี่
ไปเศร้าห่ม
เออว่าง
ไปเศร้าเมื่อย
ว่างหางรถแล้วก็ไปเข้าห่ม นี่มันก็เคลิ้มไปก็มันก็ขึ้นมา
ครับ
ให้เห็น นี่มันก็แปลว่าเขาก็อยากให้อยู่
ครับ
เขาก็หาช่องทางที่ให้เฮาอยู่เพราะว่าช่วงเฮาดำหน้าเฮาสิบ่มีเวลาดิ
ครับ
อืม นั่นละ
อืม เอาจังไรทาง เอฟ ซี เพิ่นไปพิจารณาลองเบิง
เออลองมึง
นะครับแนวทางของลุงตาทิพย์นะครับนี่เลขเป็นเลขนิมิตนะครับ อ่าเอื้นว่านิมิตสไปเพราะว่ามันบ่แม่นฝัน
เออ
นะครับบ่แม่นฝันเนี่ยเอื้นว่านิมิตซ้ำขึ้นมาเห็นอยู่ในตา นะครับหนึ่งศูนย์ขึ้นมาสองรอบเออขึ้นมา ขึ้นมาสองรอบนี่คือคนละมือกัน
แม่น
บ่แม่นมือเดียวกันนะครับแต่ส่วนเลขฝันก็คือหนึ่งสี่ฝากไว้เป็นพิจารณาอีกแล้วก็วิ่งเม็ดเดียวหนึ่ง
อืม
โอเคครับผมเดี๋ยวกะ โอ้ผมสิเอาไปจับใส่อย่างเนาะบัดนี้หนึ่งนี่เนาะ เพิ่นจับจับหนึ่งศูนย์ว่าจับจับไว้อยู่ดอกเพราะว่าเลข
เพราะว่า
จุดธูปได้นั่น
เพราะว่าคันเลขหนึ่งศูนย์นี่ เขาสิไปจับตัวอื่นก็มาใส่บ่ได้
ครับ
ถ้าเขาจับตัวอื่นเครื่องเขาฟันเทียบไปแล้วมันเป็นสี่หนึ่งแล้ว
ครับ
มันเป็นหนึ่งทีแล้ว มันจะเทียบได้ ถ้ามันวิดจากศูนย์อ่านที่ลงมาสี่ก็ได้
ครับ
เทียบเป็นสามเป็นสองนี่
ครับ เอาโอเคครับผม อันนี้ผมก็สิรบกวนลุงซ้ำนี่ได้บานนี้เขาเมื่อบานแล้ว
อ่า